สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดเมย์ก็ เมนูวันหยุดของเราครอบครัวเราวันนี้ก็อยากทานยำข้าวปุ้นหรือว่ายำขนมจีนนะคะ ก็แอดเมย์ก็ซื้อขนมจีนมานะคะ หมูยอท่อนใหญ่ ๆ เลยนะคะแอดเมย์ก็เอามาหั่นนะคะ แล้วก็ลวกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็มีใบเขาเรียกว่าผักชีเลื่อยนะคะมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะมะเขือเทศลูกใหญ่แล้วก็มาฟ้านเม็ดออกนะคะ เราไม่ใช้เม็ดนะคะ ก็พอปริมาณนะคะ แล้วแต่มากน้อยแล้วแต่ยำของเรานะคะหอมแดงนะคะหอมแดงหัวเล็กนะคะ ก็หั่นซอยไว้ที่สำคัญในการยำนะคะก็คือ น้ำนะคะ น้ำยำของเรานะคะเอฟเมก็ปรุงไว้นะคะ ใช้สูตรบอก <laughs> ตายตัวไม่ได้นะเพราะมากน้อยแล้วแต่
ต้องชิมเอาแล้วแต่ปากคนเนาะ
ที่เราจะทำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แอดเมย์ใช้สูตรน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามสุกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ให้ทำให้สะอาดนะคะ ล้างทำให้สะอาดแล้วก็มาคั้นด้วยน้ำร้อนน้ำต้มสุกนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำมะขามน้ำปลานะคะนะที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ
ข้าวคั่ว
แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็พริกป่นนะคะ เผ็ดมากน้อยแล้วแต่คนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เพื่อนๆก็สูตรน้ำยำของเอมเมก็ประมาณนี้นะคะ เราก็มาขั้นตอนก็เริ่มเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ใส่ไปนะคะ หมดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทานกันหลายคน ก็คนนะคะให้ทั่วๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ยำข้าวปุ้นใส่หมูยอนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆข้าวปุ้นถ้าเราไม่ชอบให้เส้นมันยาวก็ตัดนะคะ ตัด อันนี้แอดเมย์ไม่แน่ใจว่า จะนี่หรือเปล่าช้อนมันเล็กไปนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเท
เท
เลยนะคะ
เลย
เพื่อนๆค่ะ ก็เหลือไว้นิดหน่อยก่อนนะคะ เผื่อว่ามันจะมากไปนะคะ
อยากให้ทางบ้านได้กินในห้องส่งมาก
<laughs> กลิ่นปลาร้าที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ
หอมฉุน
เมื่อกี้ลืมบอกไปหรือเปล่านะคะ
อืม
ก็ใครที่ไม่ทานปลาร้าก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะเอสเมย์ก็ใส่ทั้งน้ำปลาน้ำปลาร้าเลยนะคะ สูตรของบ้านเรานะคะเพื่อนๆเพราะเราชอบ ใส่ต้องใส่อีกไหม
เดี๋ยวต้องลองชิม
น้ำยำเดี๋ยวนะคะ
ลองใส่เครื่องก่อน
ลองชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย
อืม
เครื่องปรุงเราไม่มีอะไรมากมายนะคะสำคัญที่น้ำยำอย่างเดียวเนาะถ้าเราชอบเรามีอย่างอื่นมาใส่ก็ใส่ไปแต่เมย์ก็ชอบกินกันแต่หมูยอนะคะข้าวปุ้นหมูยอ เมย์ว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ จะตักมาลองชิมก่อนนะคะ ชิมที่เส้นดีกว่า ว่าแซ่บแล้วเนาะ
อืม แซ่บแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ
แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวจะเผ็ดนะคะน้ำยำ
อืม
แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ รสชาตินะคะ ออกเปรี้ยวเค็มนะคะ ตัดโดด้วยน้ำตาลสัก1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆค่ะ หรือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเวลาทำน้ำยำเนาะจะได้ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวโดเค็มโดนะคะ แค่นี้เองนะคะ
อืม
สูตรนะคะ นี่เพิ่มความหอมลงไปนะคะก็
น่ากินเลยใส่อันนี้
แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยำข้าวปุ้นนะคะยำข้าวปุ้นยำหมูยอสูตรแอดเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ 4 นาที
สี่
ก็ง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เราก็ไปแก้มนะคะ ก็ผักสดแล้วแกแล้วแต่เราชอบนะคะ <laughs>
อืม
เราจะเทเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟรับประทานนะคะ
อืม
วันนี้ทำเยอะนะคะ เพราะว่าลูกๆชอบนะคะ
ทานกับผักดิบนะสุดยอด
ทานกับผักดิบนะคะ สุดยอดนะคะเพื่อนๆ
แกมแตงกวาเนาะ
ผักดิบที่บ้านเอสเมย์ไม่เคยขาดนะคะ ก็ <laughs> หน้าตานะคะเพื่อนๆค่ะ ชามเขาจะเรียกชามหรือกระมังดีก็ <laughs> ใหญ่มากเดี๋ยวนะคะยังไม่หมดค่ะ
ใหญ่มากนะครับ
เราต้องปาดให้หมดนะคะเพื่อนๆ
ใหญ่เท่าหม้อนะฮะ
ต้องยำใส่หม้อเลยนะคะมื้อนี้เพราะว่า มันเยอะมากเลยค่ะ ปาดหม้อกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามีคนถือกล้องให้นะคะ นี่มาค่ะมาค่ะเมนูนะคะ
สุดยอด
ยำหมูยอนะคะ ชามยักษ์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็เอ็ดเมย์กำลังเก็บเหรียญใกล้จะครบ100แล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ FC เก่า FC ใหม่นะคะ รวมทั้ง FC ชาวต่างประเทศด้วยนะคะ Thank you so much นะคะ for you support my channel นะคะ and you come watching คลิปวิดีโอ my channel all time. Thank you so much. Bye bye.